อืม มีเพื่อนมาช่วยเล่นด้วย วันนี้วันนี้น้องโฟนอยู่เซ็นทรัลใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยวป๊าป๊าพาไปเล่นตักทรายดีกว่าเข้าไปเล่น
เช้าอะ
ป๊าป๊าเก็บไว้ตรงนู้นไม่เป็นไร
หมายเลขเก้า สิบเจ็ด
ต้องยังไงบ้างครับ ไม่มีครับเดี๋ยวโฟนใส่ถุงเท้าก่อนลูก ชั่วโมงละชั่วโมงละหกสิบใช่ไหม ครึ่งชั่วโมงไหนครึ่งชั่วโมงหกสิบ
หมายเลขเก้า
ตอนนี้น้องโฟนเล่นทรายอยู่นะครับ มันเป็นไรอ่ะดูหน่อย อืมเป็นพลาสติกหรือไงก็ไม่รู้นะครับวันนี้ ก็ก็ถ้าจะมาเล่นหรืออะไรก็ให้เตรียมถุงเท้ามา ให้เรียบร้อยนะครับผมก็จะดีมากเลยนะครับ เขามีบ่อทรายให้เล่นนะครับแล้วก็มีตัวต่อเลโก้นะครับแล้วก็ อันนั้นน่าจะเป็น เหมือนกับเกม วี อาร์ นะครับเป็นเครื่องเล่นเกม นี่ไงโฟนใส่นั้นสิลูกมันจะได้มันจะได้หมุนน่ะ นาฬิกาทรายไงเออไหนลองใส่สิได้ไหม หมุนอุ้ยหมุนด้วยว้าว มีหลายอันเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เทเลยเหรอ เทเลยเหรอเออแล้ว โอ้ ไหนเทใส่นาฬิกาทรายดิลูก ดูว่าน้องโฟนจะทำอะไรนะครับตอนนี้ โอ้ หมุนใหญ่เลย โอ้ อืม มันไปเลย โอ้โหมีเพื่อนเล่นด้วยอ่ะเพื่อนชื่ออะไรลูก เพื่อนชื่ออะไรครับ ชื่อชินนะ วันนี้มีเพื่อนชื่อชินมาเล่นด้วย เฮ้ยนี่รูมันเล็กลูก รูมันเล็กไปต้องใส่อันนี้รูใหญ่
ดูเล็ก
รูเล็ก
เอานี้มาสองอัน ได้ได้เลย
ช่อง
นี่ระเบิดพลังซุปเปอร์ใจเอง
โอ้โหเยอะเลย
นี่
ยี่สิบเอ็ด ช่อง
โอ้โหนาฬิกาทรายแข่งกันเลยอะหมุนติ้วเลยอะ หมุนติ้วหมุนติ้ว อืม มีเพื่อนมาช่วยเล่นด้วย
ขยายพื้นที่
ขยายพื้นที่นะขยายพื้นที่เพื่อนเพื่อนเอาเอาทรายใส่ถังแล้วเดี๋ยวเพื่อนจะมาเทให้ เพื่อนตักอะไรเลย มันเลยอ่ะ เล่นของเล่นต้องยังไงลูก
แบ่ง
แบ่งปันนะครับจะได้มีเพื่อนเล่นเยอะๆ อ่าให้ให้เพื่อนเทก่อนสิลูก ให้เพื่อนเทก่อน ให้เพื่อนเทให้เพื่อนเท
หลัง หลังจะหัก
หลังจะหักแล้วเร็วเพื่อนหลังจะหักแล้ว
แล้วขอหน่อย อ่ะเดี๋ยวพี่เทให้
อ่าให้พี่เทให้ให้พี่เทให้ หนักไหมลูก
ไม่หนักครับ
หนักไหม
ตักเลยนะ มันฟองข้าวเหนียวด้วย
มันเลยเด็กๆชอบมากตอนนี้เด็กเต็มบ่อเลย หลายคนเลย
นาฬิกาเอ้ยเอ้ยมันหล่น
เปิดฝาแล้วมันเยอะแล้วไงลูกมันเยอะแล้ว
เฮ้ยเราสร้างโรงผลิตไหม
เออทำโรงผลิตเลย
รถบรรทุกสินค้าครับ
อืม
นี่รถบรรทุกร้านค้า รถขายอาหารนอก เฮ้ยทำไมมันต่ำอ่ะทรายทรายมันเยอะไง
มีเพื่อนเล่นแล้วก็จะสนุกสนาน แบบนี้นะคะ
เอาอันนี้ไปออกไปก่อนนะ มันจะเกะกะ
โอ้โหมันใหญ่ เหรอแต่ของจริงมันจะละเอียดกว่านี้ใช่ไหม
อันนี้มันแข็ง
แข็งใช่แข็ง เหมือนเม็ดถั่วเลยอ่ะ
เออ
เหมือนเม็ดถั่วปะ
มันเป็นดอก เม็ดทราย
เม็ดทราย
ใหญ่ๆอ่ะ โอ้เคยเล่นทรายจริงเลย
อะไรขึ้น อืม
เฮ้ยคือเอางี้นะคือเราต้องขนอันนี้ไปตักในกาทรายเราก็เทลงไปโอเคไหม
ปีที่สามมันเก่าแล้วมันมีสี่สี่ตัวใหม่แล้ว ไม่เอาที่เปลืองตังค์
เดี๋ยวพี่เอามาเพิ่มตรงนี้นะให้น้องตักโอเคไหม
ไม่เอาไม่ไม่เอาไม่ซื้อเปลืองตังค์ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อย่างเยอะอะ
ตอนนี้ตอนนี้พี่ทีมกำลังจะสร้างโรงงานโรงงานอะไรลูก
โรงงาน
ทำถั่วโรงงานผลิตถั่วนะ
อันนี้โรงงานผลิตอาหารปลา
ผลิตอาหารปลาใช่ไหมโอ้โห
เนี่ยหนูมี
เออมันเหมือนอาหารปลาจริงด้วยอ๋อนี่ไงออกมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว ตอนนี้หมดเวลาหมดเวลาแล้วลูกพี่เขามาตามแล้วไปไป ไป bye bye พี่ทินก่อน bye bye พี่ทินก่อน bye bye พี่ทินก่อนไปหมดเวลาแล้วลูก
งานผลิตถั่วอย่างเยอะอะ
ไป <laughs> หมดเวลาแล้วป่ะเดี๋ยว ออกมาเร็วออกมา ใช่ อะไรนะ
อยากเล่นอีก
อยากเล่นอีกเหรอเดี๋ยวหลังป๊าพามาเล่นใหม่นะเขาที่เนี่ยเขาจะให้เล่นเอ่อครึ่งชั่วโมงหกสิบบาทลูกนะครับแล้วเขาก็จะจะมีค่าถุงเท้ายี่สิบนะครับแบบนี้นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมไลค์
อย่าลืมกดติดตามให้น้องคนด้วยนะคะ
ด้วยนะคะอุ๊ยไม่ไม่เอานะเกลียดไม่เล่นน้ำลายนะครับเพื่อนๆโอเคบ๊ายบายก่อนไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายโอเคโอ้ยเสียงดังเสียงดัง ไปละ